สำหรับขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนการแชร์งานที่เราสร้างขึ้นมานะคะ หรือดาวน์โหลดออกมาเก็บไว้ในเครื่องของเรานะคะ ให้นักเรียนกดไปที่คำว่าแชร์นะคะในตรงนี้นะคะ มันจะมีทั้ง template แบรนด์นะคะ Present หรือมอบหมายงานอย่างเงี้ย นักเรียนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ คัดลอกแล้วเอาแชร์ไปให้คนอื่นได้เห็นชิ้นงานของเราได้เลย หรือจะเป็นการดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ โดยให้คลิกที่ดาวน์โหลดแล้วจะดูประเภทของไฟล์ตรงนี้นะคะ เขาจะขึ้นเป็นประเภทไฟล์วิดีโอแบบนี้เลยนะคะ หรือถ้านักเรียนนำหรือถ้านักเรียนอยากได้ไฟล์ที่เป็นไฟล์เอกสารอย่างเช่น พี ดี เอฟ อย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนก็เลือกเป็น พี ดี เอฟ ได้เลยนะคะ หรือเป็น กิฟ นะคะ เป็นไฟล์ <coughs> ภาพเคลื่อนไหวนะคะ และทีนี้ครูก็จะเลือกเป็นไฟล์วิดีโอนะคะ เอ็ม พี โฟร์ และนักเรียนแล้วก็กดคำว่านะคะดาวน์โหลดได้เลย เขาก็จะทำการดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะขึ้นแบบนี้ คลิกที่นี่นะคะ เขาจะเก็บไว้ที่ My Download ของคอมพิวเตอร์ของนักเรียนเองค่ะ สิ้นสุดการทำวิดีโอครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ